สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index สี่สิบหก เหมือนเมื่อวาน เรื่องแรกมาพูดถึงข่าวของ SEC กับ Binance ยู เอส นะครับ เป็นข่าวที่วันนี้ทุกสื่อข่าวพูดถึงกันนะ เราเล่าไปแล้วคดีความระหว่าง SEC นะครับ SEC ยื่นฟ้อง Binance ฟ้อง Binance ยู เอส ฟ้องไปที่ ซี ซี ทีนี้เมื่อวานนี้วันจันทร์เวลาสหรัฐอเมริกา มันมีการนัดไต่สวนระหว่าง SEC กับ Binance ยู เอส นะครับ ทาง SEC เนี่ยเขาร้องต่อศาลบอกว่าศาลที่เคารพครับ Binance ยู เอส พยายามยืดเวลาในการมอบหลักฐานสำคัญให้กับ SEC หลักฐานสำคัญที่ SEC ร้องขอทั้งซอฟต์แวร์และเอกสารสำคัญต่างๆ Binance ยู เอส พยายามดึงเกมนะครับ ในขณะที่ทนายความของ Binance ยู เอส ทนายความบอกเอ่อศาลที่เคารพครับ เอกสารและข้อมูลต่างๆที่ SEC ร้องขอเนี่ยมันกว้างเกินไปนะคุณขอแบบสากกะเบือยันเรือรบ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการร้องขอข้อมูลเกินความจำเป็นครับท่านนะครับ มีการเหมือนกับเถียงกันไปเถียงกันมาในชั้นศาลนะฮะ ศาลท่านก็ตะโกนเลยท่านบอก I need you all to turn down the temperature and forget the past and try to give me some of what you think you can figure out นะครับ ประมาณว่าหยุดทั้งสองฝั่ง หยุดทั้ง SEC และทั้ง Binance ยู เอส เบาๆลงหน่อยนะ ลืมเรื่องในอดีตและตกลงกันให้ได้ เจรจากันให้ดี เพื่อหาบทสรุปมาให้ศาลว่าทั้งสองเนี่ยจะเอายังไงนะครับ SEC บอกศาลครับ เราต้องการตรวจสอบโครงสร้างเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลัง Binance ยู เอส เราต้องการข้อมูลอย่างละเอียดครับท่านนะครับ ปรากฏเกิดอะไรขึ้นศาลท่านบอกไม่ได้นะ SEC จะขอกว้างๆอย่างนั้นไม่ได้ SEC ต้องเจาะจงอย่างละเอียดว่าหน่วยงานของคุณเนี่ยต้องการอะไร แต่ถ้าขอกว้างๆแบบนี้ศาลไม่อนุมัตินะครับศาลท่านทิ้งท้ายท่านบอกทั้งสองเนี่ยควรจะไปตกลงกัน ควรประนีประนอมกันทุกอย่างมันจะได้คืบหน้า คดีความมันจะได้มีความคืบหน้านะครับ ตรงนี้สั้นๆประมาณนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าคือที่เคยเล่าไปนะครับเอ่อ SEC กล่าวหาว่า Binance ยู เอส เนี่ยทั้งขายขายเหรียญที่เป็น Security ทั้ง SEC ไม่เชื่อใจว่า Binance ยู เอส มี Reserve มีเงินของลูกค้า SEC กล่าวหาว่าเอ่อ ซี ซี อาจจะมีส่วนยุ่งเกี่ยวกับ Binance ยู เอส ในเรื่องของการโอนเงินออกหรือมี suspicious activity นะครับ หรือเอ่อการกระทำบางอย่างที่แบบดูไม่ชอบมาพากลนะ มีการปั่นราคาเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ แล้วตรงเนี้ย SEC ก็ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม คือต้องการทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบศาลท่านบอกไม่ได้ ขอกว้างๆนี้ไม่ได้นะครับ บางสื่อข่าวในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขียนข่าวเหมือนกับว่า เอ่อ Binance ยู เอส ได้เปรียบมากนะจริงๆ จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันมันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับศาลท่านบอกว่า ไปเจาะจงมาใหม่ว่าคุณต้องการอะไรนะครับนะครับเพราะนั้น ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีไหมก็ต้องลุ้นว่ารอบหน้าเนี่ยเขาจะขอผ่านหรือเปล่าแล้วเขาจะได้อะไรไปนะครับ ก็มาลุ้นไปด้วยกัน ต่อไปมีข่าวดังจาก Citibank นะครับล่าสุดมีข่าวว่า Citigroup เปิดตัว Citi Token เพื่อใช้ในการ Deposit และ Transfer เงินของลูกค้า สำหรับลูกค้าที่เป็นสถาบันการเงินเท่านั้นนะครับ ข่าวเขาบอก Citi Token Service เป็นรูปแบบของ private blockchain ที่สามารถ เปลี่ยนเงินลูกค้ามาเป็น Digital Token เพื่อช่วยในการโอนสินทรัพย์ของลูกค้าให้มีความรวดเร็วแบบทันทีทันใดนะครับ ก็สรุปถอดแบบมาคล้ายๆกับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ข่าวบางข่าวเนี่ยเขียนประมาณว่า Citigroup ออกโทเค็นนะ Citi Token Service เนี่ย เพื่อมาแข่งกับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะจริงๆไม่ใช่นะครับของเอ่อของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยเป็น decentralized public blockchain นะครับแต่อันนี้เป็น เป็นแบบ centralized ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น เป็นเหมือนกับ ซี บี ดี ซี สำหรับองค์กรนะครับคือทุกอย่างเนี่ยมัน private ทุกอย่างนะฮะเขาจะใส่ข้อมูลอะไรเขาจะทำอะไร ประชาชนทั่วไปไม่สามารถตรวจสอบได้ธนาคารคู่ค้าของเขาก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ ซึ่งเสียงบนโลกโซเชียลมองว่านี่ไง นะเหตุผลที่ ประธานแกรี่ไปเล่น Binance ไปเล่น บี ยู เอส ดี ไปเล่น เอ็กซ์ อาร์ พี เพราะอะไรนะเพราะเปิดทางให้ธนาคารเปิดทางให้ขายใหญ่เข้ามาก่อนนะครับเพราะถามว่าแบบเนี้ย เป็นไปได้ไหมที่ว่าประธานแกรี่จะไปตรวจสอบ Citigroup ขอดูหน่อยคุณออกโทเค็นมาเนี่ยคุณมีเงินหนุนพอหรือเปล่าขอดู Reserve คุณหน่อยนะ ผมว่า แกก็คงเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับเพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม